เอาแล้วครับผมคูณ28ครับคูณ30ครับผมอีก3ครั้งอีก3ครั้ง อีก3ครั้ง168ครับแล้วเอลงแบบนั้นเรียบร้อยครับผม240บาทคูณ30ฮะ โอ้โหคูณ32ครับผม มาดูครับว่าจะเป็นยังไงฮะเกมนี้นะ <coughs> เมื่อวานก็โอ้โห มาอย่างดีนะอ่ะ มาดูครับรอบแรกครับผม Scatter ครับผมสำหรับ แมวน้อยเนโกะนะ ลักกี้เนโกะครับผมมาดูกัน12 spin นะ12 spin นะ เริ่มจากคูณ2นะแล้วลงมาคูณเรื่อยๆนะผมรอบหลังๆนี่โอ้โหขึ้นไปถึงคูณ20แล้วลงแบบนี้เย็ดแค่ให้คูณ6คูณ8โอ้โหเข้ามาทีเนี่ยบอกเลยนะ ร้องว้าวนะ เอาแล้วคูณมาอีก12ครับผมอีก9ทีด้วยซ้ำนะ ลงมาดีครับ เอาไปดีคูณไป ลงมาลงมา คิวไปเลยครับ มาแล้วเจลงไหมแล้วเจลงไหมเรียบร้อยเจลงคูณ14มาว่ะไหลต่อไหมครับสำหรับลักกี้เนโกะมาต่อครับโอ้โหไหลไปอีกนะแล้วเป็นตัวอะไรแล้วเป็นตัวอะไรโอ้ลงคิวเฉยเลย ไปครับ total win ไป 66.4 บาท ตอนนี้คูณ14กับอีก7ครั้ง 4.8 ครับผมไปครับ67 บาท เข้าทีนี่หนาวเลยนะเข้าทีนี่หนาวเลยนะ เข้าทีนี่หนาวเลยนะ คูณ14นะคูณ14อีก6ครั้งนะผมเอ้าคูณ18อีก6ครั้งอีก5ครั้ง แล้วไงครับผม โอ้คูณ22ครับเอาแล้วตอนนี้ เอาแล้วครับผมคูณ28ครับคูณ30ครับผมอีก3ครั้งอีก3ครั้ง อีก3ครั้ง168ครับแล้วเอลงแบบนั้นเรียบร้อยครับผม240บาทคูณ30ฮะ โอ้โหคูณ32ครับผมโอ้โห โอ้โห โอ้โหมาครับมาหนักอยู่นะสำหรับลักกี้เนโกะนะผมชอบเล่นทุกวันนะตอนนี้ขึ้น mega win ไปแล้วนะ น่าจะ super mega win เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลักกี้เนโกะแล้วตามมาได้เอ้าแตกไปนี่ก็ต้องแจกอีกแล้วกู <laughs> โอเคครับ super mega win ไปนะโอ้โห วันนี้แตกทุกเกมเลยนะแตกทุกเกมนะจัดจ้านจริงนะเว็บนี้นะ ตามมันได้เลยนะครับ ไปสมัครครับผม super mega win ไป408 บาทนะกับ32เหลืออีก3ครั้งด้วยนะผม32คูณ32นะแล้วลงมาแบบนี้ครับผมไม่มีอะไรอีก1ครั้งอะโอ้โห โอ้34แล้วด้วยครั้งสุดท้ายครับผมขอช็อตเด็ดนั่นไงกูว่าแล้วตุ้ม มาครับโอ้ทีนึงฮะ มา704 บาทนะ win ไปแล้วนะผมโอ้โหเยอะจัดเลยนะใช้เงินทำงานไปก่อนนะผมรวยรวยรวยแล้วผมสุดๆนะ คูณ34ครับคูณ34นะ คูณ34นะผม มาดูนะโอ้โห เล่นไปถึง34กันเลยนะโอโทวิวเท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ <laughs> นรงค์วงศาเต้ยไงจะใครละใช่ไหมครับ มาดูฮะจะยืมดวงไปเหรอครับ <laughs> เออใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนนะโอ้ย M150 แล้วดีดเลยใช่ไหมบวย <laughs> เออลักกี้เนโกะตามกันได้เลยนะครับ